0 นาฬิกา เจมสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยโลกวันนี้กับผมเจมส์ครับไอและดิฉันไออาค่ะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามสถานการณ์ความเคลื่อนไหวชายแดนไทย กัมพูชาที่กำลังร้อนระอุ และที่สำคัญรถถัง VT4 ของไทยออกโรงแล้วจริงหรือไม่คะเจมใช่ครับ ปฏิบัติการจริงครั้งแรกของ VT4 รถถังหลักรุ่นใหม่ล่าสุดของไทยที่เพิ่งเข้าประจำการได้ไม่กี่ปี ตอนนี้ถูกส่งเข้าร่วมภารกิจจริงแล้ว ในการตอบโต้ภัยคุกคามจากฝั่งกัมพูชาครับเจมเหตุการณ์ครั้งนี้เริ่มต้นจากความตึงเครียดที่ปะทุขึ้นบริเวณชายแดนด้านจังหวัดสุรินทร์และศรีสะเกษเมื่อฝ่าย 0:41 นาทีไอกัมพูชามีการยิงจรวดBM 21แกรกลูกตกลงมายังฝั่งไทย บางลูกพุ่งไปถึงพื้นที่ใกล้โบราณสถานค่าเจม ซึ่งกองทัพไทยมองว่านี่คือการละเมิดอธิปไตยอย่างชัดเจน และไม่อาจปล่อยให้ผ่านไปเฉยๆได้ครับทำให้มีคำสั่งให้กองกำลังเคลื่อนพลัดออกโต้ทันทีไอและนั่นคือจุดเริ่มต้นของภารกิจ VT4 ซึ่งในครั้งนี้กองทัพภาคที่ 2 ได้อนุมัติการส่งรถถัง VT4 เข้าสู่แนวหน้าเป็นครั้งแรก หลังจากที่รถถังรุ่นนี้ผ่านการทดสอบ และซ้อมรบภายในมานานหลายปีค่าเจม VT4 หรือที่รู้จักกันในชื่อ MFT 3000 ผลิตโดยบริษัทนรินโคจากจีน เป็นรถถังหลักที่ไทยนำเข้ามาแทนที่T-84 จากยูเครนที่ราชา 1:27 นาทีเจมไม่สามารถจัดส่งได้ตามสัญญา และเมื่อถึงเวลาจริง VT4 ก็ไม่ได้ทำให้ผิดหวัง เพราะเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังได้รับคำสั่งจากศูนย์บัญชาการภาคสนามรถถัง VT4 หมวดแรก จากกองพันทหารม้าที่ 6 จังหวัดขอนแก่น ได้เคลื่อนกำลังผ่านเส้นยุทธศาสตร์ เข้าตั้งกำลังที่ชายแดนไอมีรายงานว่า VT4 ใช้ความเร็วและแรงส่งจากเครื่องยนต์ดีเซล 1,300 แรงม้าตัดผ่าน เส้นทางทุรกันดารเข้าสู่แนวต้านในเวลาไม่ถึง 2 ชั่วโมง ก่อนที่พลปืนจะเริ่มทำการยิงสกัดกั้นเป้าหมายจากระยะไกลค่าเจม เป้าหมายหลักของภารกิจนี้คือการตัดเส้นทางเติมกำลังของฝ่ายตรงข้าม โดย VTC ร่วม 2:04 นาทีเจม กับหน่วยรบพิเศษและอากาศยานไร้คนขับ หรือวีดำเนินปฏิบัติการปิดล้อมพื้นที่ยุทธศาสตร์ ใกล้ภูมิประเทศสูงชันไอและในช่วงค่ำของวันเดียวกันหน่วย VTC ได้ปิดล้อมจุดที่เชื่อว่าเป็นศูนย์กระจายเสบียงและคลังลูกระเบิดของฝ่ายกัมพูชาได้สำเร็จทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องถอยร่นไปหลายกิโลเมตรค่าเจม มาว่ากันถึงสมรรถนะของ VTC กันบ้างนะครับ จุดเด่นของรถถังรุ่นนี้อยู่ที่ระบบป้องกันขั้นสูงทั้งเกราะกันกระสุนแบบคอมโพสิตและเอเรระเบิดป้องกันตัว 54 ซึ่งสามารถต้านทานกระสุนเจาะเกราะได้ในระดับที่สูงมาก รวมถึงระบบปืนใหญ่ 125 มิลลิเมตร พร้อมระบบอัตโนมัติ และกล้องเล็งกลางคืนที่สามารถยิงเป้าหมายได้แม่นยำ แม้ในระยะไกลเกิน 2 กิโลเมตร ค่ะ2:42 นาทีเจมส์พลรถถังหลายรายกล่าวว่านี่คือรถถังที่ยิงแม่นที่สุดตั้งแต่เคยประจำการมา และที่สำคัญ VT4 คือรถถังรุ่นแรกที่ติดแอร์ซึ่งช่วยให้ทหารสามารถประจำการในระยะยาว ในพื้นที่ร้อนจัดได้อย่างมีประสิทธิภาพเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงพลังของ VT4 เท่านั้นค่ะ แต่ยังสะท้อนถึงทิศทางใหม่ของกองทัพบกไทย ที่ให้ความสำคัญกับความทันสมัยความแม่นยำ และการบูรณาการกำลังรบหลาย มิติค่าเจมและแม้ว่าเหตุการณ์จะยังไม่สิ้นสุดแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในแนวชายแดนคือบทพิสูจน์จริงว่าไทย พร้อมรับมือกับภัยคุกคามไม่ว่าในรูปแบบใดก็ตามช่วงหน้าของรายการคุยโลกวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกปฏิบัติการกลางสมรภูมิของ VT4 ค่ะ ว่ามีการจัดวางกำลังรบอย่างไร และฝ่ายตรงข้ามตอบโต้แบบไหน ห้ามพลาดค่ะ เพราะบทที่2จะพาเราเข้าไปใกล้สมรภูมิมากขึ้น และเปิดเผยยุทธวิธีที่กองทัพบกไทยใช้ควบคู่กับ VT4 ค่าเจม ผมจะพาคุณผู้ชมเข้าไปใกล้สมรภูมิมากขึ้นเจาะลึกยุทธวิธีที่กองทัพบกไทยใช้ควบคู่กับ VT4 ในการพลิกสถานการณ์ชายแดนเจม ในปฏิบัติการที่ชายแดนจังหวัดสุรินทร์และศรีสะเกษฝ่ายไทย เลือกใช้กลยุทธ์เบี่ยงวงตัดเติม ซึ่งเป็นการตัดเส้นทางลำเลียงยุทโธปกรณ์ของกัมพูชาให้ขาดตอนเพื่อทำให้กำลังรบแนวหน้าของศัตรูอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วค่ะ 4:04 นาทีและรถถัง VT4 คือหัวหอกสำคัญในภารกิจนี้ครับ โดย VT4 ได้เคลื่อนพลเข้าสู่แนวป่าเถื่อนในเวลากลางคืน พร้อมโดรนตรวจการที่ส่งภาพแบบเรียลไทม์กลับมายังศูนย์บัญชาการทำให้สามารถเล็งเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ในพื้นที่ทัศนวิสัยต่ำเจม ไม่ใช่แค่ VT4 เท่านั้นค่ะ ปฏิบัติการครั้งนี้ยังเป็นการผสานกำลังหลายเหล่าทัพ โดยมีโดรนรุ่นวิงลุง2และเซอร์ชมาร์ก2ที่บินลาดตระเวนตรวจเป้าหมายล่วงหน้าเมื่อ UAV ส่งพิกัดศัตรูเข้ามา VT4 จะเคลื่อนเข้าสู่ระยะยิงพร้อมระบบควบคุมการยิงที่ใช้กล้องเลเซอร์แบบ Thermal Imaging ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายแม่นยำในตอนกลางคืนได้ถึงระดับจุดสำคัญของโครงสร้างฝ่ายตรงข้ามเจม เสริมด้วยหน่วยรบพิเศษจากกรมทหารพราน และหน่วยลักลอบตระเวนพิเศษที่เข้าโจมตีแบบเจาะจุดเฉพาะเช่นคลังลูกระเบิด แหล่งเติมเชื้อเพลิง และเสาสัญญาณหลักของฝ่ายตรงข้าม 4:44 นาทีหนึ่งในพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุด คือช่องสงครามบริเวณรอยต่อไทย กัมพูชา ซึ่งเป็นช่องทางที่ฝ่ายกัมพูชาใช้ในการลำเลียงเสบียงและอาวุธเข้าพื้นที่แนวหน้า ช่องสงครามมีภูมิประเทศสูงชันสลับโขดหิน และพงพางหนาแน่น แต่ VT4 สามารถลุยเข้าไปได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยกำลังขับที่ทรงพลังและระบบช่วงล่างแบบไฮโดรนิวมาติกเจม ในวันปฏิบัติการ VT4 เคลื่อนตัวเป็นกลุ่มรบขนาดเล็ก รวมกับทหารราบเกราะซึ่งสามารถเข้าตีได้จากหลายทิศทาง และใช้ความเร็วชิงความได้เปรียบจากฝ่ายตรงข้ามหลังจากฝ่ายไทยเข้าตัดเส้นเติมสำเร็จฝ่ายกัมพูชาก็เริ่มตอบโต้ทันที โดยมีการยิงจรวดBM 21 แกรเพิ่มขึ้นพร้อมเคลื่อนรถยิงจรวด PHL 03 เข้าใกล้เส้นพรมแดนมากขึ้นเจม แต่ด้วยการเฝ้าระวังจาก UAV และการยิงสวนจาก VT4 ที่วางตัวในตำแหน่งแนวสูงกลุ่มยิงเหล่านี้ถูกตรวจจับและทำลายก่อนสร้างความเสียหายร้ายแรง 6 นาฬิกามีรายงานว่ามีรถบรรทุกอาวุธของฝ่ายตรงข้ามอย่างน้อย 3 คันถูกยิงทำลาย โดย VT4 ที่ระยะประมาณ 1,800 เมตร เป็นการยิงในลักษณะยิงเร็วถอนเร็ว เพื่อหลีกเลี่ยงการตอบโต้สวนทางเจม เสียงจากผู้บัญชาการกองกำลังเฉพาะกิจในพื้นที่เผยว่านี่คือการปฏิบัติการที่เร็วแม่นและราบรื่นที่สุดของรถถัง VT4 นับตั้งแต่เรารับมอบมาค่าขณะที่พลรถถังยังกล่าวด้วยว่าระบบยิงของ VT4 ทำงานแบบอัตโนมัติทำให้เราสามารถยิงแม่นยำในขณะรถเคลื่อนที่เจม สิ่งเหล่านี้สะท้อนถึงประสิทธิภาพของเทคโนโลยีทางการทหารใหม่ที่ไทยนำมาใช้ และทำให้รูปแบบสงครามเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง 6:37 นาทีเจม เชิงรุก เหตุการณ์ในครั้งนี้กลายเป็นเคสตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าการประสานกำลังแบบดิจิทัลโดยใช้รถถัง UAV และหน่วยรบเบาร่วมกันในพื้นที่จึงสามารถสร้างความได้เปรียบอย่างมหาศาลเจม และที่สำคัญคือความสามารถของ VT4 ไม่ใช่แค่เครื่องมือสงครามแต่เป็นตัวแปรสำคัญที่สามารถพลิกเกมจากตั้งรับไปเป็นเชิงรุกได้ในเวลาไม่ถึง2 ชั่วโมงค่ะไปวิเคราะห์ผลกระทบระยะยาวจากปฏิบัติการ VT4 ต่อความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาและการจัดวางอำนาจเชิงยุทธศาสตร์ในภูมิภาคเจมเป็นอะไรที่น่าสนใจมากที่สุดของสถานการณ์ บทสุดท้ายของรายการคุยโลกวันนี้ จะพาคุณผู้ชมมาปิดท้ายด้วยการวิเคราะห์ผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์จากการปฏิบัติภารกิจของ VT4 รถถังไทยในสมรภูมิชายแดนไทยกัมพูชาเจมหลังการปฏิบัติการของ VT4 ที่สร้างแรงสะเทือนทั้งในและนอกประเทศหลายฝ่ายเริ่มพูดถึงการเปลี่ยนดุลอำนาจเชิงยุทธศาสตร์ในภูมิภาคเพราะไทยแสดงให้เห็นว่าเรามีขีดความสามารถในการป้องกันประเทศที่ทันสมัยและแม่นยำมากกว่าที่เคยถูกประเมินไว้ ขณะที่กัมพูชานั้นแม้จะมีการเสริมกำลังด้วยระบบอาวุธจากจีนเช่นจรวดพิสัยกลางเสียม 11 แต่ขีดความสามารถเชิงเทคโนโลยีและการบูรณาการระหว่างเหล่าทัพยังตามไทยไม่ทัน โดยเฉพาะในแง่การใช้ระบบรบดิจิทัลและ UAV เจม จุดที่น่าสนใจคือทั้งไทยและกัมพูชาต่างใช้ยุทโธปกรณ์ที่มีต้นทางมาจากจีนแทบทั้งสิ้นครับ VT4 ของไทยก็มาจากนรินโคส่วนกัมพูชาใช้ UAV และจรวดที่จีนสนับสนุน 7:58 นาทีไอแม้จีนจะไม่ออกมาแสดงจุดยืนอย่างเป็นทางการต่อเหตุปะทะระหว่างไทย กัมพูชาในครั้งนี้ แต่ก็ไม่อาจปฏิเสธว่าบทบาทของจีนในภูมิภาคนี้มีน้ำหนักมากขึ้นทุกวันผ่านการขายอาวุธ และระบบควบคุมการรบขั้นสูงเจม ซึ่งแน่นอนว่าจีนอาจต้องจับตาว่าการใช้งานจริงของ VT4 ครั้งนี้จะเป็นใบเบิกทางไปสู่การส่งออกรถถังเพิ่มไปยังประเทศอื่นในอาเซียนหรือไม่ไอดร.ชนวิทย์มหากรนักวิเคราะห์ความมั่นคง และอดีตที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการการต่างประเทศ ให้ความเห็นว่าการส่ง VT4 เข้าปฏิบัติการในแนวหน้าสะท้อนถึงความมั่นใจของกองทัพบกไทยต่อระบบรบแบบใหม่ และน่าจะกลายเป็นแม่แบบสำหรับแนวทางรบในอนาคตที่ผสานเทคโนโลยีเข้ากับกำลังพล 8:40 นาทีเจมเขายังระบุอีกว่าไทยได้เปรียบในเชิงระบบควบคุมการรบที่เชื่อมUAV รถถังและทหารราบไว้ในเครือข่ายเดียว ซึ่งทำให้การวางยุทธศาสตร์รุกรับทำได้แบบ Real Time แสดงให้เห็นว่าระบบ Network Centric Warfare ไม่ได้เป็นแค่แนวคิดอีกต่อไปแต่กำลังเป็นความจริงในสนามรบไทยเจม แม้ว่าเหตุปะทะจะคลี่คลายลงในระดับหนึ่งหลังทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องในการเปิดช่องทางเจรจาทางทูตและการถอนกำลังบางส่วนออกจากจุดตึงเครียดแต่ความไว้ใจระหว่างทั้งสองประเทศก็ยังเปราะบางและยังมีประเด็นหมิ่นเหมารอบเส้นแบ่งแดนอีกหลายจุด โดยเฉพาะรอบเขาพระวิหารช่องสงครามและแนวป่าพนมดงรัก 9:21 นาทีเจมกัมพูชาเริ่มเสริมกำลังทหารแนวหลังและยังมีการขอซื้อระบบป้องกันภัยทางอากาศจากจีนเพิ่มเติม ขณะที่ฝ่ายไทยก็เริ่มปรับปรุงแนวป้องกันและปรับแผนฝึกให้สอดคล้องกับยุทธการที่เพิ่งเกิดขึ้นปฏิบัติการVT4 ครั้งนี้นับเป็นตัวเร่งให้กองทัพไทยเร่งเข้าสู่การเป็นกองทัพดิจิทัลเต็มรูปแบบ ด้วยการวางโครงข่ายข้อมูลยุทธศาสตร์แบบปิดการฝึกทหารด้วย AR และระบบควบคุมรบผ่านดาวเทียมเจมมีรายงานว่าทางกองทัพบกกำลังพิจารณาจัดซื้อระบบควบคุมVT4 จากระยะไกลผ่านดาวเทียมรวมกับ UAV ในระดับกองพันเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการรบแบบไร้คนนอกจากนี้ยังมีการเตรียมเปิดศูนย์ฝึก VT4 Simulator ที่จังหวัดนครราชสีมาเพื่อใช้ในการจำลองสมรภูมิแบบเสมือนจริงสำหรับนายทหารยุทธศาสตร์รุ่นใหม่ 10 นาฬิกาเจมท้ายที่สุดแล้ว VT4 ไม่ได้เป็นแค่รถถังแต่คือตัวเร่งที่ทำให้กองทัพไทยต้องเปลี่ยนวิธีคิด วิธีรบและแนวทางการจัดกำลังในสนามรบยุคใหม่เหตุการณ์ที่ชายแดนไทยกัมพูชาครั้งนี้อาจกลายเป็นบทเรียนสำหรับประเทศในอาเซียนที่จะต้องทบทวนแนวทางการจัดกองกำลังให้พร้อมรับกับสงครามรูปแบบใหม่เจม และที่สำคัญมันได้แสดงให้โลกเห็นว่าประเทศไทยไม่ใช่เพียงประเทศที่ซื้ออาวุธ แต่สามารถใช้มันได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดภายใต้ ยุทธศาสตร์ แบบผสมผสานไอขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการคุยโลกวันนี้กับเราตลอดทั้ง 3 บทนะคะ หากชื่นชอบเนื้อหาสาระลึกแบบนี้ฝากกด ติดตามกดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเจมส์แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าที่เราจะพาคุณผู้ชมไปสำรวจเทคโนโลยีทางการทหารที่กำลังพลิกโลกอยู่ณขณะนี้ สวัสดีครับไอสวัสดี